สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ เราพามาชมราดหน้าหมูหมักนะคะทำเองนะคะ หมูเราหมักประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะคะ หั่นหมูนะคะ ประมาณผักคะน้าเราเอาที่ที่บ้านนะคะ ปลูกข้างบนนะคะ หมักเราก็จะใช้หมูนะคะ แล้วก็ไข่หนึ่งฟอง แล้วก็ ลงด้วยเครื่องปรุง แล้วก็เอ เอ็น ไอแป้งมันนะคะ พูดผิดนะคะ ขออภัยแป้งมันนะคะ หมักเอาไว้ประมาณสัก ชั่วโมงนึงนะคะ ชั่วโมงแล้วก็เอามาทำราดหน้าหมูหมักเส้นหมี่นะคะ เราจะกินให้ครบหมู่นี้ค่ะ แล้วก็จะมีผลไม้นะคะ ตอนอาหารเนี่ยเราก็จะมีผลไม้ด้วยค่ะ ผลไม้ก็มีเงาะ นะคะ มีเงาะ มีส้ม แล้วมีน้อยนา นี่นะคะ เป็นอาหารบำรุงนะคะ เพื่อจะให้ร่างกายของเรามีสุขภาพแข็งแรงนะคะ อันนี้นะคะ อร่อยนะคะ ราดหน้าหมูหมักนะคะ กินง่ายๆนะคะ ช่วงเช้านะ ก็มีน้ำผลแล้วน้ำสมุนไพรคือที่เราทำประจำคือน้ำมะนาวนะคะ ให้ให้คอเรามันชุ่มนะคะ ให้คอเรามีเสียง ที่ดีแล้วก็เสียงไม่แหบแห้งนะคะ นี่นะคะ มีผลไม้ด้วยนะคะ เงาะจะไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ทานได้นะคะ เพราะเราออกไปข้างนอกไม่ได้ แล้วก็ ต้องทานนี่นะคะ มาทานราดหน้าหมูหมักนะคะ ทำเองใส่พริกป่นน้อยๆหน่อยนะคะ ใส่พริกป่นนิดหน่อยนะ ค่ะ ก็จะมีไข่มาขายหน้าบ้านนะคะ แต่เราก็ออกไปซื้อไม่ได้นะคะ เรารอครบกำหนดพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ครบกำหนดแล้ว ก็เลยพรุ่งนี้ครบกำหนดสัก วันนี้วันที่เก้าที่สิบ ก็สิบเอ็ดเอ็ด สิบเอ็ดเราก็ออกไปข้างนอกไปซื้อของได้ ตอนนี้เราหายแล้ว นะคะ แต่เราก็ต้องอยู่ที่บ้านเพื่อกักตัวให้ครบกำหนดนะ แล้วก็ทำอาหารกินเองนะคะ ดีว่าเราซื้อกับข้าวไว้ที่บ้านเยอะ เรากินได้เป็นเดือนเลยค่ะ นี่ อันนี้เราก็ กินอิ่มด้วยนะคะ ไม่ต้องไปข้างนอกดูแลรักษาสุขภาพที่ดีของเรานะคะ อยู่ที่บ้าน ค่ะ ทุกคนก็ ระวังนะคะ มันอยู่ใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ จริงๆด้วยนะจ๊ะ ขนาดเราก็รักษาสุขภาพของเราเองนะคะ มันก็ยังมาได้ ทีนี้เราต้องมากกว่านั้น ต้องรักษาสุขภาพมากกว่านั้นนะคะ อันนี้เราก็ถ้าเป็นนะคะ ให้เรากินน้ำเยอะๆนะคะ หนึ่งวันหนึ่ง ประมาณนะสักสี่ขวดเล็กนะ ขอให้ได้แบบนั้นนะ แล้วก็น้ำนี่กินเยอะได้ก็ดีนะ กินผลไม้เป็นยา กินผลไม้เป็นยานะคะและกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะให้ครบนะคะร่างกายเราก็จะดีขึ้นและแข็งแรงนะคะ สุขภาพเราก็จะดีมากกว่านั้นนะ คนเรานะก็ไม่รู้เนาะ ทำอะไรเราก็ อยากจะทำอะไรก็ทำค่ะเพราะว่า เราคนที่ป่วยอยู่นะคะถ้าพอหายแล้วก็สมองของเราจะได้พัฒนาก็เลยมาทำคลิป YouTube นะคะเพื่อให้ร่างกายเราสมองเราพัฒนาและดูสิ่งนู้นสิ่งนี้นะคะจะได้หายเร็วนี่คือเรื่องจริงมากนะคะ แล้วช่วงเช้าเราก็จะออกกำลังกายนะคะให้แดดออกก่อนนะเพราะเราต้องการ วิตามินดีนะคะวิตามินดีเราก็ไปไป อยู่ตรงแดดอ้าปากเอาแสงแดดจะเข้ามาใน ในปากของเรานะคะเพื่อบำรุงนะนี่เนี่ยค่ะคือเราจะทำทุกวันนะคะเพื่อที่ให้ร่างกายเราดีขึ้น แล้วก็อย่าอั้นปัสสาวะนะคะหรือฉี่ ปวดปุ๊บเข้าห้องน้ำนะคะให้สังเกตว่าปัสสาวะเรามีสีเข้มไหม ถ้ามีสีเข้มเราต้องกินน้ำเยอะๆนะเพื่อให้ปัสสาวะเราก็สีอ่อนๆนั่นแหละค่ะมันจะปลอดภัยในร่างกายเพราะมันจะขับสารพิษเราออกมานะคะอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆนะคะมาให้เพื่อนๆหรือว่าท่านผู้ชมทุกท่านได้รับทราบเพื่อป้องกันตัวเองนะคะไม่ให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บอาหารก็เป็นยาอย่างหนึ่งนะคะเรากินและบำรุงร่างกายของเรานะคะเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะขอให้ทุกคนนะคะดูแลรักษาสุขภาพนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงการ มาพูดเกี่ยวกับรักษาสุขภาพหรืออะไรดีๆนะคะให้กับมีความ เราเกิดขึ้นเราก็มาพูดให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับฟังนะคะอันนี้นะส้มขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะน้องหมาเห่าแล้วค่ะไม่รู้เห่าไล่ใครไหมคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่ดูคลิปนี้จงได้รับในสิ่งดีๆนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะแต่ว่าสิ่งที่ดีอยู่ที่บ้านดีที่สุดนะคะปลอดภัย มีร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะคะแคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บโรคโควิดนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ